เหตุการณ์การพบเห็นจานบินที่น่าเชื่อถือมากที่สุดที่เคยถูกบันทึกไว้ และถือว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่แทบไม่มีข้อกังขาสงสัย เพราะมันไม่ใช่การพบเห็นโดยบุคคลธรรมดา ที่อาจคิดไปเอง เข้าใจผิด หรือสร้างเรื่องหลอกลวง แต่เหตุการณ์ที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ประสบเหตุเป็นถึงนายทหาร ที่มีระเบียบวินัย มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญในการแยกแยะวัตถุบินที่พวกเขาพบเจอ และบันทึกเรื่องราวนี้ถูกจัดเก็บเป็นหลักฐานลับทางทหาร ที่ถือว่าเป็นความมั่นคงทางทหารเลยทีเดียว หนึ่งในการเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ โดยทหารที่มีชื่อเสียงมากที่สุด และเป็นเอกสารที่ดีที่สุด มันเกิดขึ้นหลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เมื่อมีวัตถุที่ไม่รู้จักบินเข้ามาในน่านฟ้าเหนือกรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน กองทัพอากาศของอิหร่านได้สั่งให้กองกำลังอากาศ บินไปไล่ล่า โดยใช้เครื่องบินขับไล่ไอพ่น เอฟ โฟร์ Phantom ทู ที่สหรัฐอเมริกาสร้างขึ้นทำการไล่ล่า โดยเครื่องบินขับไล่ดังกล่าวบินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ทางตะวันตกของกรุงเตหะราน กัปตันเครื่องบินขับไล่ เอฟ โฟร์ กัปตันโมฮัมหมัด เลซาอาซิสฮานิ ตั้งข้อสังเกตว่า เมื่อเขาเข้าใกล้ในระยะ สี่สิบ ไมล์ทะเล หรือ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตร เขาสามารถมองเห็นแสงสว่างจากวัตถุดังกล่าว แต่เมื่อเขาเข้าใกล้ในระยะ ยี่สิบห้า ไมล์ทะเล หรือ สี่สิบหก กิโลเมตร เครื่องบินขับไล่ของเขาก็สูญเสียการสื่อสารและอุปกรณ์การบินทั้งหมดในเครื่องบินเกิดขัดข้องอย่างกระทันหัน กัปตันอาซิธานิจึงหยุดการบินขับไล่ของเขา ทำให้ภารกิจการสกัดกั้นวัตถุลึกลับดังกล่าวของเขา ถูกบังคับให้ล้มเลิกไป โดยเขาจำเป็นต้องกลับคืนสู่ฐาน และในขณะที่เขาออกห่างวัตถุดังกล่าว การทำงานของเครื่องบินทั้งหมดก็ได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ในขณะที่เครื่องบินของกัปตันอาซิฮานิจำเป็นต้องหยุดปฏิบัติการและกลับคืนสู่ฐานนั้น ได้มีการเปิดตัวเครื่องบิน เอฟ โฟร์ อีกลำหนึ่งที่ขับโดยพลโทพาวิส จาฟาริ และเครื่องบิน เอฟ โฟร์ ลำที่สองของเขา และเมื่อเครื่องบินของเขาเข้าใกล้วัตถุลึกลับดังกล่าว เขายังคงเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงในระยะ ยี่สิบห้า ไมล์ทะเล หรือ สี่สิบหก กิโลเมตร และเขาได้ผ่านระยะนี้ไปได้ จาฟาริและเครื่องบิน เอฟ โฟร์ ลำที่สองของเขาสามารถเข้าไปใกล้มากกว่าลำแรก จาฟาริอ้างว่าเขาเห็นวัตถุเล็กๆที่แยกออกมาจากวัตถุหลักเมื่อเขาเข้าไปใกล้ และวัตถุลำเล็กที่แยกออกมาจากยานแม่บินเข้าหาตำแหน่งของเขาด้วยความเร็วสูง เขาเชื่อทันทีว่าเขากำลังจะถูกโจมตี จาฟาริจึงพยายามยิงขีปนาวุธ เอ็ม ไนน์ ไซด์วินเดอร์ เพื่อสกัดกั้นวัตถุดังกล่าว แต่จู่ๆอาวุธของเขาก็สูญเสียการควบคุมทั้งหมด เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรกับวัตถุขนาดเล็กที่เขากำลังไล่ตามอยู่ ก่อนที่จะพบว่ามันลดความเร็วลงและเข้าร่วมกับวัตถุขนาดใหญ่ ในขณะที่เครื่องบินของเขาและเครื่องวัดต่างๆของเครื่องบิน เอฟ โฟร์ ได้กลับมาทำงานอีกครั้ง เมื่อวัตถุขนาดใหญ่เร่งความเร็วขึ้น วินาทีนั้นเขาอธิบายว่าวัตถุขนาดใหญ่ส่องแสงสลับสี สีฟ้า สีเขียว สีแดง และสีส้มทั้งหมด กระพริบเป็นลำดับอย่างรวดเร็ว และเพียงแค่ชั่วพริบตา มันก็บินลับหายไปอย่างรวดเร็ว พ้นจากสายตาของเขา เพียงแค่เสี้ยววินาที จาฟาริได้เกษียณอายุในฐานะกองทัพอากาศในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และยืนยันเหตุการณ์ที่เขาประสบมาในการประชุมที่อเมริกา โดยเขาได้ให้คำอธิบายในการประชุมในครั้งนี้ว่า ยานพาหนะที่เขาพบนี้ ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่บนโลกอย่างแน่นอน การเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ โดยทหารเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่กองทหารของประเทศชิลี ในขณะที่ทำการลาดตระเวนตามปกติ ภายใต้คำสั่งของสิบโท อาร์มันโด วาเดส การิโอ ในขณะนั้นอุณหภูมิค่อนข้างเย็น มีค่ายติดตั้งลาดตระเวนใกล้เมืองเพิร์ธทางตอนเหนือของชิลี พวกทหารได้ก่อกองไฟเพื่อผ่อนคลายความหนาว ในขณะนั้นมีทหารสองนายประจำหน้าที่อยู่ในการลาดตระเวน พวกเขาได้รายงานว่าในเวลาตีสี่ของเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน นายทหารรายงานว่ามีแสงแปลกๆเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้า เมื่อตรวจสอบดูก็พบว่าแสงดังกล่าวเข้ามาใกล้ๆกับค่ายทหารและส่องสว่างขึ้นทั่วทั้งพื้นที่ ทหารหลายนายเริ่มตื่นตระหนกเมื่อแสงดังกล่าวเคลื่อนที่ลงมาจากเนินเขาที่อยู่ใกล้ๆกัน ทหารสองสามคนไปตรวจสอบวัตถุที่ให้กำเนิดแสงดังกล่าว เมื่อพวกเขาไปถึงในระยะ ห้าร้อย เมตร ตามรายงานระบุว่าพวกเขาเห็นวัตถุเรืองแสงขนาดใหญ่ โดยพวกเขาได้ให้คำอธิบายว่ามันเป็นรูปวงรีสีม่วง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบห้า เมตร โดยมีสองจุดที่ส่องแสงสีแดงเข้มที่ส่องประกายแสงออกมา วัตถุที่ส่องแสงเริ่มเข้าหาที่ตั้งของทหาร ทำให้ทหารหลายคนตื่นตระหนก บางคนเริ่มร้องไห้ ในขณะที่บางคนก็สวดมนต์ นายทหารยศสิบโทคนหนึ่ง ได้เข้ามาใกล้กับวัตถุ และตะโกนถามให้มันระบุตัวตน ในขณะที่เขาเข้าไปใกล้มัน ซึ่งมีหมอกหนาปกคลุมวัตถุโดยรอบ หมอกนั้นทำให้นายทหารที่สังเกตการอยู่รอบนอกด้วยความตื่นเต้น ไม่สามารถมองเห็นเขา และในไม่ช้าวัตถุดังกล่าวก็ออกจากพื้นที่ไป ปล่อยให้นายทหารหลายคนที่เฝ้าดูด้วยความตื่นตระหนก และสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนายทหารใจกล้าผู้นั้น ประมาณ สิบห้า นาทีต่อมาเมื่อหมอกจางหายไป พวกเขาก็มองเห็นนายทหารผู้นั้นปรากฏตัว สะดุดและล้มลงกับพื้น สิ่งที่ทุกคนเห็นสร้างความแปลกใจให้กับทุกคนที่มาลุมล้อมดูนายทหารผู้นี้ เนื่องจากนายทหารผู้กล้าคนนี้พบว่ามีหนวดเคราขึ้น ราวกับว่าไม่ได้กำจัดหนวดเคราเป็นเวลาหลายวัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อ สิบห้า นาทีก่อน ใบหน้าของเขายังเกลี้ยงเกลาไม่ได้มีหนวดเครา สร้างความแปลกใจให้กับทุกคน นอกจากนี้นาฬิกาดิจิตอลของเขาก็อ่านวันที่ผิดไปจากความเป็นจริง ในนาฬิกาแสดงถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งแสดงวันที่อีก ห้า วันต่อมา ดูเหมือนว่าเขาจะเดินทางผ่านเวลา ห้า วันในอนาคต และกลับไปสู่จุด สิบห้า นาที หลังจากที่เขาหายตัวไป รายงานที่แปลกประหลาดนี้ ถูกบันทึกไว้ในค่ายทหารของชิลี แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น มันยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ